กาชา วัฒนธรรมแห่งความชั่วร้าย ที่จะคอยกลืนกินทุกเพชรทุกกุหลาบ และมอบเกลือจำนวนมากให้กับเรา What the fuck แต่ไม่ว่าอย่างไรในบรรดาเกมกาชาจำนวนมาก มันก็มีอยู่เกมหนึ่ง ที่แตกต่างกับเกมกาชาในท้องตลาด ถ้าถามว่าเพราะ gameplay ที่แปลกใหม่ หรืองานภาพที่สวยงามหรือเปล่า แท้จริงแล้ว แม่งดีทั้ง 3 อย่างเลย gameplay สุดมัน art style ไม่ซ้ำใคร และสำคัญที่สุดก็คือกาชาที่เท่าเทียม ถึงแม้ว่าเราจะต้องไปทัวร์อเวจีเพื่อตามหาเพชรก็ตาม Limbus Company Face the Sin Save the Ego เกมภาคที่ 3 ของจักรวาล Project Moon หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ของ Lobotomy Corporation รวมไปถึง Library of Luna เรื่องราวของ The City ก็มาถึงยุคสมัยที่ไร้ซึ่งหอสมุด แต่ก็ยังดีที่ก่อนพวกแองเจล่าจะไปก็ได้ปลดปล่อย Seed of Light อีกครั้ง ถือว่ายังมอบความหวังให้กับชาวเมืองอยู่ แต่ไม่ใช่กับชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในป่า ที่กำลังจะถูกพวกกุ้ยลุมกระทืบ โดยก่อนที่ชายคนนั้นจะถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเศษเหล็ก เพราะพี่แก่ได้มีหัวเป็นนาฬิกา แถมยังดูทนไม้ทนมือได้ดี จนกระทั่งความช่วยเหลือได้มาถึง มีรถบัสคันหนึ่งได้พุ่งชาร์จเข้ามา พร้อมกับกลุ่มคนจำนวนหนึ่งที่ได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ แต่ก็นะเหล่านั้นมาแค่ช่วย ไม่ได้มาชนะซะหน่อย Wait what โอเคสำหรับพนักงานในภาคที่ 3 ของพวกเรา ในรอบนี้พวกเขานั้นไม่ใช่ Employee หรือแม้แต่ Librarian พวกเขามาในชื่อของ Sinner เหล่าคนบาปทั้ง 12 คนที่จะร่วมเดินทางไปพร้อมกับคุณ ในบทบาทของชายที่มีชื่อว่าดันเต้ ผู้จัดการหัวนาฬิกาที่ทุกวันนี้เรานั้นก็ไม่รู้ว่าพี่แกนั้นเพศอะไร รวมไปถึงหน้าตาเป็นแบบไหน มันก็ลึกลับพอๆกับด็อกเตอร์จากเกม Arknights ในวินาทีแรกที่ดันเต้ได้พบเจอกับเหล่า Sinner ทางด้านอาเจ๊ผมขาวผู้มีชื่อว่าฟอลส์เธอนั้นก็จะมาในฐานะของไกด์ที่จะคอยอธิบาย ระบบการต่อสู้ของภาคนี้ที่ได้ต่อยอดมาจากภาคที่ 2 เปลี่ยนจากตอนที่เราลากเพจแต่ละหน้าให้ไป cast กับศัตรูโดยเช็คโอกาสการทอยเหรียญให้กลายเป็นการลากท่าโจมตีที่เหล่า Sinner มีอยู่แล้ว ให้ไป cast กับท่าโจมตีของศัตรูโดยเช็คเพียงแค่ว่า power ของเหรียญของเรามีพลังโจมตีมากน้อยแค่ไหน ขอเพียงแค่โฟกัสว่าท่าโจมตีของเรามี cast ที่เยอะกว่า เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องไปลุ้นว่าเหล่านั้นจะทอยเหรียญแพ้เหมือนกับในยุคของภาคที่ 2 แม่งมีโอกาสหลบสูงสุดอยู่ที่ 6 แต่เหรียญที่ทอยออกมาแม่งคือ 1 สารภาพว่าเจอครั้งแรกกับตัว บอกเลยว่าภาค 3 เล่นง่ายกว่า เพราะนอกจากการเช็ค power ของท่าโจมตี มันนั้นยังมีค่า sanity ที่เพิ่มโอกาสการออกหัวให้มากขึ้นกว่าเดิม หรือถ้า sanity ติดลบก็อาจจะทอยออกแต่ก้อย ยกเว้นบางตัวละคร ที่ขอเพียงแค่ค่าสติติดลบ พวกเขาก็จะโจมตีแรงขึ้น แต่ถ้าว่าถ้าค่าสติต่ำเกินไป ตัวละครตัวนั้นก็จะติดสถานะ panic ที่ไม่สามารถขยับตัวได้ และอาจจะถูกโจมตีได้ฟรีๆ เหมือนจะเป็นกิมมิคที่มาจากภาคแรก เพียงแค่ในภาคนี้ gameplay แม่งแตกต่างจากเดิมไปเยอะเลย ส่วนทางด้านสถานะ stagger จากภาคที่ 2 ในภาคนี้มันนั้นจะเอามารวมกับหลอดเลือดทำให้ทุกตัวละครที่ถูกโจมตีจนเลือดลดมาถึงหลอด stagger ตัวละครตัวนั้นก็จะติดสถานะ stagger ที่เหมือนกับการติด stun ทำให้ถูกโจมตีได้ฟรีๆถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังทุกครั้ง กับตอนที่เรากำลังต่อสู้กับบอสที่แม่งเป็นบอสจริงๆนั่นแหละ เอ้ยโย what the fuck พูดได้เต็มปากว่า gameplay ของ Limbus Company เป็นภาคที่ทุกอย่างนั้นค่อนข้างจะเข้าใจง่าย วงเล็บในเชิงของทฤษฎี เพราะในการต่อสู้จริง เราตัวละครบอสค่อนข้างจะมีลูกเล่นที่อันตราย บ้างก็สามารถ stun lock Sinner ของคุณ บ้างก็มาเพื่อซัดหน้าคุณล้วนๆหรือบ้างก็มาเล่นไม่แฟร์กับคุณจนคุณนั้นต้องร้องขอชีวิต แต่อย่างน้อยเกมก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น ถ้าจำเป็นต้อง clash กับท่าไม้ตายของบอสจริงๆ เราก็สามารถดึงพลังอีโก้ สิ่งที่เป็นเสมือนกับท่าไม้ตายประจำตัว เอามาใช้ตัดสินกับท่าไม้ตายของบอสก็ได้เช่นกัน โดยระบบใหม่อย่างอีโก้ ถ้าใน Lobotomy ภาพจำแรกคงจะเป็นอาวุธอีโก้ที่เรา employee ได้หยิบไปใช้กัน แต่ทว่าในภาคนี้รูปแบบของอีโก้มันนั้นถูกใช้งานในรูปแบบของ skill พิเศษ ซึ่งมีพลังการ cast ที่มากกว่าปกติ แถมมาพร้อมกับการจัดประเภทที่คล้ายคลึงกับ Lobotomy โดยในภาค 3 นี้ก็จะมีชนิดพิเศษเพิ่มเข้ามาเช่นกัน แต่ที่แน่ๆ การที่ Sinner ยืมพลังของสิ่งแปลกปลอมหรือพวก Abnormally มาใช้ต่อสู้เช่นนี้มันนั้นก็มีผลข้างเคียงเช่นกัน เพราะนอกจากที่มันจะเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงแล้ว มันนั้นก็มาพร้อมกับความอันตรายอีกอย่าง นั่นก็คือสถานะการโดนกัดกร่อน หลังจากที่ Sinner มีค่าสติที่ต่ำเกินไป ถ้าหากเราได้ใส่อีโก้ให้กับพวกเขา แทนที่ Sinner จะติดสถานะ panic ผลของมันจะกลายเป็นว่า Sinner ของเราจะเกิดการ Awakening และก็ Corrosion ถ้าอธิบายแบบง่ายๆ ก็คือ Sinner ถูกอีโก้ทำให้คลุ้มคลั่ง จนอยู่ในสภาพที่เหมือนโดนกลืนกิน และสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการตีพวกเดียวกัน ถ้าโชคดีหน่อยอีโก้ที่คลุ้มคลั่ง มันนั้นจะสุ่มโจมตีศัตรูทั้งหมด หรือถ้าโชคร้ายจริงๆ มันจะสุ่มโจมตีพวกเดียวกันทั้งหมด แล้วถ้ามันคลุ้มคลั่งผิดเวลาเนี่ย เตรียมตัวกลับบ้านเก่าได้เลย แต่ในกรณีที่เราอยากจะใช้การโจมตีที่รุนแรง จริง ๆ แล้วพี่ดันเต้ก็มีพลัง overclock บังคับให้ Sinner อยู่ในสถานะคลุ้มคลั่งก็ได้ล่ะนะ ถือว่านี่คือตัวอย่างสำหรับ gameplay และศัตรูที่คุณนั้นต้องเผชิญ แต่ก่อนที่คุณจะได้พบเจอกับพวกเขา คุณก็จำเป็นจะต้องฝ่าขุมนรกแต่ละด่านไปให้ได้เสียก่อนสำหรับเนื้อเรื่องของ Limbus Company มันนั้นจะถูกเรียกว่าคันโต โดยในแต่ละคันโตก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Sinner แต่ละคนที่เหล่านั้นจะได้เดินทางร่วมกับพวกเขาทำความรู้จักและเข้าใจตัวตนของพวกเขามากขึ้น ผ่านเรื่องราวจากการต่อสู้ ที่บ้างก็ถูกสาวยันตามติด หรือมีปมกับเพื่อนรักของตัวเอง ซึ่งบอกเลยว่าวิธีการเล่าเรื่องของ Limbus Company มันนั้นจะค่อยๆ เพิ่มความพีคขึ้นไปเรื่อยๆ ผ่านเรื่องราวและการต่อสู้จากแต่ละด่าน ที่มันนั้นจะค่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะพ่ายแพ้มาสักกี่ครั้ง แต่ถ้าเรารู้ว่าเรานั้นพลาดในจุดไหน ที่ไม่ใช่เพราะดวงของตัวเอง จงจำเอาไว้ว่าเรานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม และจงใช้ความเข้าใจเอาชนะบอสตัวนั้นไปให้ได้ และในครั้งที่คุณนั้นสามารถผ่านมันมาได้ จงจำไว้เสมอว่าคุณนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะด้วยแนวคิดหรือประสบการณ์รวมไปถึง cap level ของตัวละคร หลังจากที่คุณสามารถจบคันโตไหนไปได้ cap level ของ Sinner ก็จะถูกเพิ่มขึ้นเช่นกัน คล้ายคลึงกับตัวเราที่เติบโตไปพร้อมกับเราตัวละคร เช่นเดียวกับดันเต้ที่ในทุก chapter พี่แกนั้นก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงพลังแฝงของพี่แกก็จะถูกเฉลยไปทีละนิดทีละนิด เพราะฉะนั้นแล้วก็จงอย่ายอมแพ้ซะละแต่ถ้าว่าในกรณีที่คุณรู้สึกว่า Sinner นั้นยังแข็งแกร่งไม่พอ หรือไม่สามารถผ่านด่านบอสต่างๆไปได้ ก็จงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณ หรือถ้าคุณไม่มีเพื่อนแล้วล่ะก็ สามารถยืม Sinner ของฉันไปใช้งานได้นะ แต่ถ้าหากด่านนั้นดัน fix ให้ใช้ Sinner ถึง 2 คน แต่คุณนั้นสามารถยืมเพื่อนได้แค่คนเดียว ทางออกสุดท้ายอาจจะอยู่ที่กาชา เอาล่ะมาถึงช่วงความมันของเกมนี้สักทีกาชาของ Limbus Company ขายกันแบบไม่กักอะไรทั้งสิ้น เกมนี้เป็นเกมกาชาที่มี rate การออกตัวละคร 3 ดาวที่เป็นมิตรกับผู้เล่นแบบสุดๆ ถ้าลองไปเทียบกับ Blue Archive กับ Star Rail มันก็พอจะเห็นความแตกต่างของ rate กาชาอยู่บ้าง แถมความพิเศษของ Limbus Company ถ้าคุณได้รับตัวละคร 3 ดาวมาแล้ว ตัวละครตัวนั้นจะไม่มีการออกซ้ำอีก เพราะว่าเกมนี้ไม่มีการเปิดซ้ำเพื่อเอาไปอัปเกรดดาวตัวละครนั่นเอง ที่นี่เราไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ แถมในกรณีที่คุณอยากได้ตัวละครที่อยู่ในตู้ล่าสุด แต่ถามว่าลูนาซี่หรือค่าเงินในเกมนี้มีไม่เพียงพอ หรือเพราะตู้หน้าเป็นตู้ limited แล้วล่ะก็ ไม่ต้องเสียใจ เพราะเกือบทุก ID หรือร่างพิเศษของเรา Sinner เหล่านั้นสามารถแลกพวกเขามาได้ โดยการนำเศษตัวละครที่เหล่านั้นเก็บสะสมเอาไว้ เอามาใช้แลกตัวละครตามที่คุณนั้นต้องการ หรือถ้าคุณรีบแล้วก็ เกมนี้ก็มีการันตีอยู่ที่ 200 roll เช่นกัน เรามาขนาดนี้ก็หวังว่าน่าจะสร้างความน่าเล่นให้กับท่านผู้ชมได้อยู่บ้าง ส่วนตัวแล้วผมนั้นรู้สึกว่าเกมเกมนี้เป็นเกมกาชาที่มีเสน่ห์และแตกต่างกับเกมกาชาอื่นๆ ไม่ว่าจะด้วย gameplay ระบบกาชา art style และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเพลงประกอบของ Limbus Company แม่งเป็นอะไรที่มันชิบหาย แต่ที่แน่ๆผมนั้นไม่สามารถเอามาใส่ในคลิปนี้ได้ เพราะทุกครั้งที่ใช้ประกอบในช่วงของการ live stream สารภาพว่าไลฟ์แม่งติดแดงทุกรอบเลย ซึ่งมันก็ช่วยไม่ได้แหละ ลิขสิทธิ์เพลงของค่ายเขามันแรง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพลงของค่ายเขานั่นน่ะแม่งดีชิบหายเลยล่ะ และอย่างสุดท้ายสำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับการฟาร์มลูนาซีหรือค่าเงินภายใน Limbus Company ตามที่เรารุ่นพี่ดันเต้คนอื่นๆได้อธิบายเอาไว้ ขั้นตอนการหาลูนาซี step แรกได้จากการผ่านเนื้อเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะ cutscene หรือฉากต่อสู้ ข้อที่ 2 ฟาร์มลูนาซีจาก Mirror Dungeon ซึ่งเป็นเสมือนกับ quest ประจำสัปดาห์ ที่เหล่านั้นจำเป็นจะต้องลงเปรียบเทียบได้กับ Annihilation ที่อยู่ภายในเกม Arknights หรือไม่ก็ระบบ Simulate จาก Star Rail โดย Mirror Dungeon เหล่านั้นสามารถลงได้ 3 ครั้ง พอใน 3 ครั้งแรก เหล่านั้นจะได้ลูนาซี่รวมกันสูงสุดอยู่ที่ 750 ลูนาซี่ตามรอบละ 250 ลูนาซี่ควบคู่ไปกับแต้ม Battle Pass ที่เหล่านั้นจะได้มาด้วย ซึ่งใน Battle Pass ทั้งสายฟรีหรือสายเติมมันนั้นก็มีลูนาซี่แจกให้เช่นกัน และอย่างสุดท้ายคืออีเวนต์ในแต่ละเดือนสำหรับเกม Limbus Company อีกสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อก็คือการแจกลูนาซี่ที่บางรอบก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะ ไม่แพ้กับอโลนาที่แจกเพชรฟ้า ถือว่า CEO ของค่าย Project Moon พี่แกก็ป๋าอยู่เหมือนกัน เพิ่มเติมในทุกวันพฤหัสจะเป็นวันรี Mirror Dungeon รวมทั้งมีการแจก 300 เพชรสำหรับการอัปเดตแก้บั๊กต่างๆอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิว Limbus Company จริงๆ แล้วควรจะเป็นการขายประสบการณ์หลังจากที่เล่นเกมนี้มาเกือบ 100 ชั่วโมง เท่าที่ผมจำได้ตอนที่แชทมาขายเกมเกมนี้ ณ ตอนนั้นผมแทบจะไม่รู้จัก Project Moon เลย จนมีโอกาสมาเล่น Limbus Company เป็นเกมภาคแรก พูดตามตรงว่าเกมเกมนี้มีระบบการต่อสู้ที่ผมแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อน แถมด้วยเสน่ห์บางอย่าง มันนั้นทำให้ผมอยากจะรู้ว่าการเดินทางของเหล่า Sinner ที่ในช่วงแรกเนี่ยเหมือนกับการเอาชีวิตรอดหนีออกจากสงครามของพวกมนุษย์กลายพันธุ์ แถมด้วยความรู้สึกบางอย่างมันนั้นก็ชวนให้นึกถึงประสบการณ์การเล่น Arknights ครั้งแรกกับการหนีตายของ Good Doctor ที่พยายามหลบหนีออกจากเมืองเอาชีวิตรอดจากผู้ติดเชื้อ ซึ่งใน Limbus Company ในขั้นตอนแรกมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เพราะใครกันจะไปเชื่อล่ะว่าเพื่อนร่วมทางของเราจะมาตายกันดื้อๆในช่วง chapter แรกเช่นนี้ เอาเป็นว่า spoil เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะเรื่องราวที่เหลือ มันน่าจะเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปเล่นเอง และในอีกไม่นาน Limbus Company จะมี collab พิเศษกับ Arknights เพราะฉะนั้นแล้วกำลูนาซี่เอาไว้ให้ดี อย่าให้ท่านประธานทำเหมือนกับตู้เขียวเด็ดขาด โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือเลี้ยงข้าวโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน โอเค จบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า GGWP Good Game Will Play.